ตัวอ้วนเลย หมูโตเนี่ย โคตร อืม โอ้ตำถั่วก็แซ่บอะ อืม ซดน้ำนัวๆ น้ำอย่านั่ง อือหือ มาพี่น้องมากิน ผม ต้องดูดหอย หอยดูด สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูทุกคน มาพ้อกับเซียงเมี่ยงเหมือนเดิมพี่น้อง เซียงเมี่ยงพาชิม มากิน อ่อมหอยหอยขมบ่เอิ้นหอยจูบบ้านข่อยเอิ้นหอยจูบ อ่อมใส่กระตำบักถั่วเขาบ่มีหรอก เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากนะพี่น้องฝากกดติดตามนะแฟนเพจก็มีนะครับ เซียงเมี่ยงพาโซย ใน YouTube ก็เซียงเมี่ยงพาชิมฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้พร้อมนะพี่น้องป้องไป ผู้ใดกดแล้วก็ เป็นผู้สนับสนุนของเซียงเมี่ยงครับ เป็นกำลังใจให้ มาเซียงเมี่ยงบ่บ่หลายครับมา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 กินพร้อมกันมาแซ่บนัว ลุยลุยมาพามาดูดหอย มาลุยลุย เบิ่งหอยดูดกันพี่น้องหอยตัวบักใหญ่นึงหอยคั่วดากมัน อื้อหือ โคตรหอม ใส่กับตำบักถั่วของปี อื้อหือ อื้อหือ หอมปลาแดก อืม อืม อืมซดน้ำ โคตรแซ่บซดน้ำพี่น้อง มึงกินผักก็เนี่ย ผักอีเลือด แกงได้ผักอีเลือดพี่น้อง หอมหอม ผักผักมันแซ่บเลยแกงครับ อืม หอมหอย ตัวโคตรอ้วนเลย อืม บ่มีไม้จิ้มให้เบิ่งหรอก อืม โอ้ หวานดี อืม ตำบักถั่วปีมากับ อืม มึงผักอืม หอมหอมเลยใส่ผักอีเลิศ อืม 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 ตัวใหญ่เลยพี่น้อง อืม ตัวใหญ่ อืม บักหอยขัว บักหัวข่อย อืม อืมโคตรแซ่บ อืม ผักอืม เก็บ เก็บฝาหลอกพี่น้องยำไปเลยแขวพริกอีก อืม อืม ตัวอ้วนเลย อืมตัวเนี่ย โคตร อืม โอ้ตำถั่วก็แซ่บอะ หอยหลุด อืม อืม เอาว่างแมงวันนี้แหละ หมองที่มันไก่บด อือหือ อืม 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 ซดน้ำนัว น้ำอย่านั่ง อื้อหือ ยำผักอีเลือดใส่ มึง อืม อืม โคตรโคตรมัน อืม พี่น้องขออนุญาต เอาว่างมาเท่านี้แหละ มาเปิดใส่ถุง ขออนุญาตว่างเนาะ ง่ายๆอย่าไปคิดยากมัน มากินน้ำๆกัน อืม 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 แซ่บเดียว อืม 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 จะยำแห้ง อืม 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 น้อยเหรอ กินทั้งทีเลยแซ่บ อืม อืม ออกมาทางยวง มาพี่น้องมากิน ผม ต้องดูดหอย หอยดูด อืม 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 อืมเสียไปทางไหนละส่วน คือบ่มีอะพี่น้อง ตำบักถั่วตำบักถั่ว อืม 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 กินเบิดเลยเนาะ อืมอืม นี่ปากมัน ตัวอ้วน อืม โอ้ยมันลูกโดด มันอิ่มไปกินบ่ได้เผ็ด โอ้แซ่บเลย บ่บ่หลายแซ่บ อืม ตัวอ้วน แน่นๆ อืม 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 โหดมาก อืม อืม หอม <coughs> แห้งกินแห้งมันหอย อืม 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 อิ่มเบิดแล้ว เอา โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บแห้งหลายอีหลี เอาคลิปนี้ที่อิ่มพี่น้องสิขอลำขอลากัน ตำบักถั่วก็เบิดแล้ว หอยก็เบิด ถ้วยหนึ่ง ไปะ พี่น้องฝากนะเพื่อเขาว่าเบิ่ง ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้พร้อมด้วยนะพี่น้อง ผู้ใดกดเราเป็นผู้สนับสนุนที่ เยี่ยมมากครับผมผมบ่มีอย่างมากมายหรอกบอกว่าค่อยเป็นแล้วไปแล้วครับผมเสี่ยงเมียงขอลำขอลาก่อนครับพี่น้องป้องปาย